วันนี้จะมานำเสนอเรื่องข้อดีและข้อเสียของซอฟต์แวร์ ERP สำเร็จรูปนะคะ ERP คือการวางแผนทรัพยากรทางธุรกิจขององค์กรโดยรวม เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดของทรัพยากรทางธุรกิจขององค์กร ใช้ในการจัดการและวางแผนการใช้ทรัพยากรต่างๆ โดยเป็นระบบที่เชื่อมโยงระบบงานต่างๆ ขององค์กรเข้าด้วยกัน เช่น ระบบงานทางด้านบัญชี การเงิน ระบบงานทรัพยากรบุคคล ระบบบริหารการผลิตและระบบการกระจายสินค้าเพื่อช่วยให้การวางแผนและบริหารทรัพยากรของบริษัท เป็นไปอย่างมี ประสิทธิภาพทั้งยังช่วย ลดเวลาและขั้นตอนอัลกอริทึมการทำงานอีกด้วยค่ะ ข้อดีของ ERP 1. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารและการปฏิบัติงานให้กับการทำงาน 2. สามารถสร้างระบบงานและกระบวนการทำงานได้ถูกต้องรวดเร็วและเชื่อมโยงกันได้อย่างครบวงจร 3. ลดความซ้ำซ้อนของการเก็บข้อมูล เพราะมีการนำข้อมูลเข้าเพียงครั้งเดียว ซึ่งจะทำให้ข้อมูลเหมือนกันทั้งองค์กร 4. มีส่วนรวมระบบข้อมูลข่าวสารสารสนเทศที่ช่วยตัดสินใจได้ 5. นำกระบวนการทำงานที่ดีที่สุดมาใช้ในองค์กรค่ะ และข้อที่ 6 มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ตามความต้องการ 7. มีการรักษาความปลอดภัยที่ดี มีระบบควบคุมภายใน 8. สร้างรายงานและช่วยวิเคราะห์รายงานที่ใช้ในการวางแผนได้ 9. ลดค่าใช้จ่ายการดำเนินงานได้อย่างระยะยาว และข้อเสียของ ERP คือ ต้องปรับตัวให้เข้ากับโปรแกรม ต้องมีการเปลี่ยนกระบวนการการทำงาน 2. ERP เกี่ยวข้องเกือบทุกหน่วยงานในองค์กร ใช้เวลาในการ implement นาน จึงต้องมีการทำความเข้าใจกับพนักงาน ไม่อย่างนั้นอาจจะมีการต่อต้านระบบ ERP ได้ เพราะว่า ในช่วง implement อาจจะต้องทำงานเดิมและป้อนข้อมูลใส่โปรแกรม ERP จึงทำให้มีการทำงานเพิ่มขึ้น 3. โปรแกรม ERP มีความซับซ้อน พนักงานที่ป้อนข้อมูลไม่ค่อยเป็น ป้อนข้อมูลผิดพลาด แล้วผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะผิดต่อๆกัน เพราะ ERP จะไม่ป้อนข้อมูลซ้ำๆกัน เบื้องต้นทางป้อนข้อมูลไปผิด ผู้รับปลายทางจะได้ข้อมูลที่ผิดไปด้วย 4. ERP บางตัวมีขนาดใหญ่มาก ถูกทำมาเพื่อกลุ่มอุตสาหกรรม อาจจะไม่เหมาะกับโรงงานเล็กๆ บางตัว เป็นแนวบัญชี ไม่เหมาะสมกับงานอุตสาหกรรม ดังนั้นต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน 5. โปรแกรมมีราคาแพง จะไม่มีโปรแกรม ERP ที่ราคา 5-6,000 บาท ข้อ 6 ต้องปรับตัวเข้าหากับโปรแกรม การปรับเปลี่ยนโปรแกรมเพื่อให้เข้ากับโรงงานเป็นเรื่องยากและแพง โปรแกรมบางยี่ห้อไม่สามารถทำได้จึงต้องปรับตัวเข้าหากับโปรแกรม อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานใหม่ ข้อที่ 7 ERP เกี่ยวข้องเกือบทุกหน่วยงานในองค์กร ใช้เวลาในการ implement นาน อาจจะต้องใช้เวลา 1-2 ปี เพราะในช่วงการ implement อาจต้องทำแบบคู่ขนานคือ ต้องป้อนข้อมูลใส่โปรแกรม ERP และยังต้องทำงานเหมือนเดิม ก็คือมีการทำงานเพิ่มขึ้น ข้อ 8 โปรแกรม ERP ค่อนข้างซับซ้อน ถ้าพนักงานป้อนข้อมูลไม่ค่อยเป็น อาจจะต้องมีข้อมูลผิดพลาด และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะผิดต่อๆกันเป็นลูกโซ่ เพราะ ERP จะไม่ป้อนข้อมูลซ้ำๆกัน เมื่อต้นทางป้อนผิดระหว่างทางที่รับข้อมูลก็จะใช้ผิดไปด้วย ไปถึงปลายทางก็ผิดโปรแกรม ERP ก็จะไม่มีประโยชน์ค่ะ และข้อ 9 ERP บางตัวใหญ่มากทำให้ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมอาจไม่เหมาะกับบางโรงงาน หรือบางตัวออกไปในแนวบัญชี ไม่เหมาะกับโรงงานที่เน้นอุตสาหกรรมการผลิต แบบบางโรงงาน ต้องเลือกให้เหมาะสม อาจเสียเงินฟรี ใช้ไม่คุ้มหรืออาจใช้ไม่ได้เลย ต้องทำการปิดไม่ใช้ระบบ ERP ข้อที่ 10 บริษัทที่ขาย ERP บางบริษัท implement ไปครึ่งๆกลางๆ และอาจไม่ทำต่อหรือทิ้งงาน ประโยชน์ของ ERP 1. เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารและการปฏิบัติงานให้กับกระบวนการทำงาน 2. สร้างระบบงานและกระบวนการทำงานให้ถูกต้องรวดเร็ว ระบบเพียงครั้งเดียว เชื่อมโยงกันได้ครบวงจร 3. ลดความซับซ้อนของการเก็บข้อมูล เนื่องจากนำข้อมูลเข้าระบบเพียงครั้งเดียว ทำให้ข้อมูลมีความเป็นมาตรฐาน และถูกต้องตรงกันทั่วทั้งองค์กร ข้อ 4 มีศูนย์รวมระบบข้อมูลสารสนเทศที่ช่วยการตัดสินใจ 5. เป็นการนำกระบวนการทำงานที่ดีที่สุดมาใช้ในองค์กร 6. มีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนหรือทำการขยายระบบงานให้มีการทำงานตรงตามกระบวนการทางธุรกิจที่ต้องการ 7. มีระบบการควบคุมภายในและการรักษาความปลอดภัยที่ดี ทำให้เกิดการรายงานและการวิเคราะห์ที่สามารถใช้สำหรับการวางแผน 9. ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานระยะยาวค่ะ ประโยชน์ในเชิงคุณภาพทำให้กระบวนการทำงานมีการประสานเชื่อมโยงข้อมูลซึ่งกันและกันระหว่างระบบงานด้านต่างๆ ให้เป็นหนึ่งเดียว รวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลกับบริษัทในเครือบริษัทคู่ค้า 2. สามารถเชื่อมโยงข้อมูลขององค์กรเข้ากับระบบเบิกจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ของภาครัฐได้ GFMIS ข้อ 3 ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานและวัฒนธรรมองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ทำให้ผู้ใช้งานระบบ Unified ERP มีแนวการปฏิบัติงานและกระบวนการคิดที่เป็นมาตรฐานสากล 5. เสริมสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร สร้างความโปร่งใสและความถูกต้องของสารสนเทศค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ